มาจ้าพี่น้องตำถั่ว ตำถั่วแซ่บๆหลังเลิกงานจ้า มาเด้อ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 กินด้วยกันจ้า ชอบกินชอบกินพี่น้อง คันมันยากมันซาแบบนี้กับเมื่อเถาะว่าท่าน ลูกสาวว่า อยู่บ้านเฮาบักฮุ่งกับมีได้อยู่ข้างบ้าน ลูกสาว สมัยนั้นเนาะเขามาอยู่ด้วย ตอนนี้เขามาใหม่ๆเขา พาเข้ามานะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องมาจ้ามาจ้า ตำถั่วจ้าพี่น้องไข่ต้ม ต้มขนมจีนผักก็มีมะระเนาะค่ะเนาะแล้วก็ สาระแหน่ค่ะพี่น้องเบิ้ง มะระ มาแซ่บๆน้ำกันจ้าพี่น้องบ่เว้าหลายเนาะจ้าเนาะ เลิกงานมาเมื่อยๆขอกินซะ เมื่อยค่ะพี่น้อง ลุงก็ยังไม่ดีขึ้นค่ะ อืม อืม มะระ ของโปรด ชอบกินชอบกินพี่น้อง แซ่บจ้ะ ไข่ต้ม ขาดไม่ได้ก็คือไข่เนาะค่ะเนาะ ดูพี่น้อง ถั่วหวานหวาน อืม เอาในมันออก ชอบกินที่สุดก็คือมะระเนาะค่ะเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง อืม บกขมจ้ะแซ่บ ถั่วแขกไม่ค่อยแพงถุงละสิบห้าโคนนะคะเนาะ อืม มันบายใช่ไหม กินทุกผักจ้ะพี่น้อง กินได้ทุกผักเนาะค่ะเนาะ กินได้ก็ดีมีประโยชน์ อยู่ในเมืองสบายแบบนี้ค่ะพี่น้อง สบายเพราะอะไร ร้านค้ามันเยอะ แล้วสะดวกค่ะ ใส่มะขาม ขนมจีนต้มนิดหน่อยก็สิกินบ่เบิดแล้วพี่น้อง กินแต่ เมนูตำ จนลุงแกไม่พูดแล้วว่าฉันเหม็นปลาร้าแล้วจนสิ้นแล้วพี่น้อง อืม นะ ขอจากบาท อืม เจ้าของร้าน เจ้าของร้านแขก ชินเนาะค่ะนะพูดล้อเขาบอก ฉันเห็นเธอกินแต่ผัก เขาบอกเธอมาที่ร้านฉันเธอซื้อแต่ผักเนาะอาจารย์ เอา ก็จันสิว่าไปอัน ไข่ต้ม กำลังแซ่บ อืม สมัยแต่ก่อน มาใหม่ๆ โอ้ย เพื่อจะได้กินอาหารไทยพี่น้องเอ้ยเขาในเมือง เนาะค่ะเนาะ สมัยสิบกว่าปีที่แล้ว มันบ่มีร้านเด้แถวนี้พี่น้องมันไกลต้องเข้านู้นในเมืองกว่าจะได้กินก็ขี้เกียจเท่า เราจะกินอาหารไทย จนลูกสาวบอกว่าแม่ กลับบ้านเฮาเถอะ ลูกสาวชวนกลับบ้าน คันมันยากมันซาแบบนี้กับเมื่อเถาะว่าท่าน ลูกสาวว่า อยู่บ้านเฮาบักฮุ่งกับมีได้อยู่ข้างบ้าน ลูกสาว สมัยนั้นเนาะเขามาอยู่ด้วย ตอนนี้เขามาใหม่ๆเขา พาเข้ามานะพี่น้อง ลูกสาวชวนกลับ แม่กลับบ้านเฮาเถาะว่าซั่น อยากกินหยังก็บ่ได้กินเนาะ เพื่อสิเข้าไปในเมืองเพื่อสิเลิกงาน มันลำบากได้สมัยแต่ก่อนพี่น้องเข้าไปในเมือง หายาก เพื่อจะกินอาหารไทยแต่ละครั้งโอ้ทรมานสุดๆ ลูกสาวจนบ้าแล้ว อืม แซ่บจนดูดมือพี่น้อง เบิดเกลี้ยงแซ่บหลาย โอเคค่ะพี่น้องไว้เจอกันคลิปหน้าไปแล้วค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ แซ่บหลายเกลี้ยง